อาหาร
สีน้ำเงิน
เยลลี่
ฉลาม โอ้ยเปรี้ยวจังเลยหมากฝรั่งโฟม
ผง หมากฝรั่งนี่นา กระดาษสี
กินได้
นี่เธอ
ส่วนนี่เธอ
โอ้วมะนาวล่ะ
เครื่องดื่มอ่างน้ำ มีฟองด้วย
우와! 우와! 오!
กลิ่นสบู่ ช้อนกินได้
นมช็อกโกแลต
แข่งกินเร็วเริ่มได้ บทลงโทษเยลลี่ยาสีฟัน
หยุดนะ
อ๋อ
หยุดเลยนะ
นี่
이?
มัลทีเซอร์หืมสีฟ้านี่นา นี่มันขนมช็อกโกแลต
ตาฉันล่ะ ไข่ทองคำ มีบางอย่างในนี้
มัลทีเซอร์ อร่อยจัง หนึ่งสองสาม
ว้าว
เคียวโฮเยลลี่ยักษ์เอาละนะ ไม่นะทาดา นุ่มนุ่มซะจริงๆเลย
สองสาม เข็มฉีดยา
น้ำผลไม้
บลูเบอร์รี่ เธอด้วย
เลมอนสดชื่นหางนางเงือก บ๊ายบาย